ว่าแต่ไปไหน เบอร์สี่บอกไปนั่นผมปากนี่
ไปโกดอก กูโดดแม่งตรงนี้เลย
<laughs> โกดอกก็ได้
กูจะไปโกดอก แต่กูโดดเพื่อไปหารถ <laughs> คิดว่ามีไหมรถ
ตรงนี้สามแยกเหรอสามแยกผมว่ามีนะ
ซึ่งเรามากัน3 คนใช่ไหม
ใช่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  แล้วที่เจ็บสุด
รถ
ไอ้เบอร์หนึ่งมันกดติดตามพี่ก่อนที่ผมจะกดติดตามซะอีก
รถ
ขวามือไกลๆขวามือไกลๆมีรถสองตุกอยู่
รถโว้ย
มาร์คฟ้ารถสองตุก เอ้ยเบอร์หนึ่ง เอ้ยไอเหลือง ลาก่อนไอเหลือง
ไอเหลืองหันมาดูอยู่นะ
แต่มันไม่ได้เลี้ยวตามมาไง นี่ผมหาหุ่นใดพี่จะได้ขนของถนัด <laughs>
อีกแล้วเหรอ อ๋อแต่ถ้ารถระเบิดนี่คือของข้างใน
หายหมดเลย
หายหมดเลยนะ
ใช่ ผมก็เลยเซ็งตอน C4 10 ลูกนั่นไง ถ้าเกิดว่า C4 10 ลูกมี damage ด้วยนะ ตอนรถระเบิดนะ โอ้ย
อุ้ย
พี่ อย่างกับนิวเคลียร์ลงตรงนั้นนะ
<laughs>
<laughs> วงไปอีกด้านนึงนะพี่ ถ้าเราไปฝั่งนั้นเราจะไม่ได้เข้าวงกันเลยนะ วงอยู่ฝั่งนี้นะ ไม่ได้อยู่โกด็อกนะ วงอยู่ airport ตรงเนี้ย เอาไงดี
airport ก็ได้ไป mark airport หน่อย
airport มันคนโดดถึงหมดเลยพี่ตรงนั้นน่ะ
เอาไปไหนดีล่ะถ้างั้น
อันไปโกด็อกหรือว่าไป วัดข้างๆก็ได้
วัดข้าง
วัดตรงเนี้ย หรือโกด็อกก็ได้ค่อยวิ่งเข้าวงเอา mark สองเออไปโกด็อกก็ได้ค่อยมาก็ได้ แล้วค่อยมาข้ามสะพานแถวนี้เอา
ๆเดี๋ยวก็เจอวันนี้
หรือไม่ก็บินเข้าวงเอาก็ได้ไม่ยาก
ใช่
ต้องถามว่าเบอร์สี่เกิดอะไรขึ้น
ทำไมเฮ้ย
แล้ว bug ด้วย
โอ้โห
bug ด้วย
เหี้ย
แล้ว bug ด้วยนะ
คุย
วงแตกจ้า
ที่นี่แหละงั้น
เดี๋ยวผมเอาข้างๆตรงนี้แล้วกันมันถึงโกด็อกพอดีนะ
<laughs> แล้วแม่ง กะว่าเฮ้ยโดดมาแม่งมันต้องไอ้นี่แน่เลย มันต้องแบบผ่านไปเลยคลุ่ม
มัน หรือไม่มันก็ต้อง ปีนเด้งเชิดข้ามไปนึกออกปะ เหมือนกับลงรูนหลังคาแล้วก็กระเด้งข้ามไปอ่ะ
เออ
feel ประมาณนั้นอะ
ที่ไหนได้
หัวมุดก็เลย
ปักเอาเหี้ย
<laughs>
นี่เป็นไงล่ะเพื่อนกูสุดยอด
ทำไมอ่ะมันทำอะไร มันชั่ว
จอดรถเสร็จปุ๊บแม่งหลีกให้กูขับเลย
<laughs>
แม่งเอ้ยเจอแล้ว
เจอแล้วไอ้พวกนี้ใส่เหมือนผม <laughs> เอามาแล้วมาแล้วในทางออกอยู่ไหนวะ
ดูนะรถแม่งโดนโครเมียมด้วย มาร์คสะพาน
มาร์คสแพนเหรอ อ่า ไป mark 3ก็ได้พี่
มาร์คสามนะ
ใช่ mark ฟ้า mark 3เครื่องบิน
ถ้ามันบินได้สามคนนะกูไปแล้ว
ใช่ ที่ตัวละครผม ถือของมาบังแดดช่วงนี้แดดแรง <laughs> โอเค วงขยับแล้ว
เอ้ย
อุ้ยมีคูณ8ด้วย
เชี่ย
โอเค
มึงไปเอามอนมาใช่ไหม
ใช่ อะไรมามีคูณ8ด้วยอ่ะ บ้านอ่ะ
อ้าวมาร์คจะไปทางไหน
แย่ละ
บ้านเล็กบ้านน้อย
บ้านเล็กใช่ไหม อันนี้แล้วกันขอบวงง่ายๆอ่ะออกจากเมืองใหญ่มาก็เจอเลยตีนแน่
เออ อ่า สวย
ๆหรือว่าจะพ้นไปกลางๆวง
ไม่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 เล่นขอบ
เล่นขอบก็ตรงนี้แหละ
กลางวงไม่ไหวว่ะ เทพไม่พอ
ให้ผมเคลียร์พื้นที่ให้ก่อนไหมล่ะ
ด้วย C4
ใช่
ด้วยโซฟีแบบมีปีก
บินไปหน้าล็อบบี้แน่ๆ
นั่นไง
<laughs> เอ้ย อย่าให้พี่เชาขับรถเฉียวเข้าไปนะ <laughs> มีคนไหมที่นี่ไม่มีก็จอด ถ้ามีก็ขับผ่านเดี๋ยวผมแปะให้ มีรถหนึ่งคัน
รถดรอป
คุณใด น่าจะดับนั่นแหละ
ไม่มีการไม่มีซากขึ้นมาให้เห็นว่า
ไม่มีการขยับเขยื้อน
มีคนมา
ใช่
หึ
อะไรรถมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ นั่นเลย
เออ คนเดียวด้วย ก็มันอยู่ตรงนั้นน่ะมันอยู่บนเนินมาตั้งนานแล้วนี่
ใช่มันอยู่บนเนิน
เอาไงดีอยากจะเข้าหลังมันแล้วเอาC4ไปโยนไว้เหลือเกิน
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว ก็อยู่ข้างหลัง
ใช่ ใครวิ่งมา อ๋อเบอร์หนึ่งวิ่งมา
ตายซะไอ้ควาย
เฮ้ยหลัง หลังเข้าพี่กำแพง สองคน
เหี้ย
เชียแล้วถ้ารู้ว่าจัดดาวเนี่ยผมแปะ
นอนอยู่เฉยๆก็ดีกู
C4 ไว้นานแล้วเนี่ย
เออ น็อกสองด้วย
ระเบิดควัน เอ้ยระวังระวังมันมาแล้วมันมาแล้ว ตายหมดตายหมด
ไม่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 
ก็ไอ้เพื่อนยิงคนสุดท้ายมันซ้ำศพหรือเปล่า
ใช่ นั่นไง
ไม่โดน
โดนกูเนี่ย
เอ้า
โอ้โห
เรียบร้อย no no ไปมึงได้ยินเสียงใช่ไหมไป
แตก
แล้วกูตายไม่เป็นไรไปมึงก็ต้องรอด
เฮ้ย เอาบูชิปกูไปด้วย
เดี๋ยวผมรอดจากตรงนี้กัน โอเค
กูนอนอยู่ข้างกำแพงอะ
นั่นนะมันเก็บอย่าง
นั่นเนี่ย เก็บคูณแปดไปให้กูด้วย
นั่นนะมันกดเรียกอยู่นั่นน่ะ
เอ้า แม่งเรียกเลยเหรอเรียกเลยรอหน่อย ดูก่อนดูก่อนเท่าไหร่
เดี๋ยวเอาคูณ8ไป
ไม่เรียกเลยเดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้วงแรงขนาดไหนอะ
ใช้ได้อยู่
รอได้ไหม20 วิรอได้ เติมยาไป
ไม่เลยพี่
นั่นนะเพื่อนยังรออยู่เลย
มันโดดในวงไง พี่จะต้องเข้าวงแต่มีรถอยู่หลังบ้านอ่ะถ้าพี่จะมาที่นี่ก็มีรถให้ไปต่อ ผมมาพักกินยาแต่ว่าไอ้นั่นอยู่ที่ผมนะคูณ8อยู่ที่ผมนะ
มาที่นี่นะ
ที่ไหนอะ
เพราะว่าตรงนู้นมันมีคน
โอเคได้ที่ไป
ตรงนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละมาที่นั่นเลย
เดี๋ยว เพื่อนเข้าไปได้ไหมจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ มีคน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 บนหลังคาพี่ไปที่นี่ไม่ได้ มาถัดไปได้ไหม
นี่อ่ะกูตามหลังรถมึงอยู่เนี่ย
เนี่ยที่นี่ที่นี่ที่นี่
โอ้ยโดนยิง
เคลียร์พื้นที่ ให้ผม C4 เคลียร์ให้ไหมล่ะ
มีอีกเหรอ
มี เรื่อง C4 ไม่ต้องห่วง
อืมเรื่องC4ไว้ใจเดีย ไอ้เหี้ยเป็นอะไรกับลูกหมาหมาลูกบักเขียบ
<laughs> สนิทกันเลยก็เลย VC4 เล่นให้เล่นเยอะเลย หมวกอะไรพร้อมแล้วนะปืนอะไรมีแล้วนะ ถ้าพร้อมแล้วกลับไปขึ้นรถ
กูจะบอกว่ายังไม่พร้อมได้ไหม
ไม่ได้ ผมไปรอที่รถเด้อ พี่ไม่ต้องขับเองอะอย่างน้อยอะ
โอ้โหเพื่อนไม่ต้องบวกนะเพื่อนนะตรงนู้นก็มี
มึงเฉียวไปแปะ C4 ให้เพื่อน <laughs>
โอ้โหเหี้ยแล้วไง
เอาแล้วเอาแล้ว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย พี่ชอบขับพี่ชอบขับ
ไอ้สัส
โอ้โห
โอ้ย
มึงจะทิ้งรถทำไม มันไปต่อได้
มึงก็เต็มที่กูก็เต็มทางละ
เอาหันไปดึง
เออ มึงจะไม่ให้กูเล่นเลยเหรอ
ไป ใครมันยิงนักหนาวะ เอาแถวนี้ก่อนไหม ขึ้นไป เอ้ยอย่าลง
นี่
อย่าลง แปะ C4 ไปละ
แปะไปไหนอะ
ท้ายรถใต้รถ
เออเหี้ย
บอกแล้วอย่าลง ปล่อยผมตายไปเถอะ
เออ
เพื่อนมาเล่นดีนะ แต่ว่ามันดันโดดลงไปตรงนั้นไง